ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ดิฉันอาจารย์พรเพ็ญ กลัดไวยเนตร จากมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต สาขาการออกแบบนิเทศศิลป์ คณะสถาปัตยกรรมนะคะ วันนี้จะมานำเสนอในเรื่องของเกณฑ์การตัดสิน ในการให้คะแนนชุด abayah ค่ะ ที่เราใช้จริงในสถานที่จริงนะคะ เพื่อจะได้เข้ามัสยิดได้เป็นระเบียบและเรียบร้อยนะคะ เกณฑ์การให้คะแนนเนี่ย ดังที่อาจารย์ได้กล่าวไปแล้วข้างต้นอาจารย์สลันนะคะ ที่หนึ่ง วัน มีอยู่ด้วยกันอยู่2ครั้ง2ระยะด้วยกันนะคะ วันที่10กับวันที่26กุมภานะคะ สำหรับวันที่10กุมภานะคะ เราจะตัด แบบสเก็ต เราจะตรวจแบบสเก็ตนะคะ เราจะดูอันที่เป็นเกณฑ์ที่1ก็คือรูปแบบความสวยงามและความเหมาะสม อันที่2ความสวยงามของสีนะคะ อันที่3เทคนิคการนำมาใช้จริงนะคะ อย่างเช่นว่าการปักเลื่อมหรืออะไรประมาณนั้น อันที่4ความเป็นไปได้ในการนำเสนอที่งานนั้นมาใช้ได้จริง อันที่5ความเป็นไปได้ในการผลิต ที่จะใช้ วัสดุอย่างเช่นการใช้วัสดุวิธีการและการผลิต 6 อีกอันหนึ่งก็6แรงบันดาลใจในการ ออกแบบนะคะ 7 ราคาในการผลิต ว่าเหมาะสมไหมการนำเสนอ ราคานะคะ ในวันที่ 26 กุมภานะคะ 57 เราจะตรวจอีกครั้งหนึ่งที่ว่าเหลือ 10 ชุดนะคะ เดินแบบด้วยพร้อมเดินแบบที่ 1 ตรงตามแบบสเก็ตไหม ที่คุณแล้วสวยงามด้วย นะคะ อันที่2ความปราณีตและการตัดเย็บ ฝีมือของคุณน่ะ สวยตัดเย็บเนี่ยเรียบร้อยอะไรไหมนะคะ อันที่3ความเหมาะสมในการสวมใส่ใส่แล้วง่ายไหมสะดวกไหมนะคะ อันที่4วิธีการนำเสนอ ในการเดินให้ดูนะคะ ราคาอันที่5ราคาในการผลิตค่ะ ว่าเหมาะสมไหมแค่นี้ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ